ทักทายสบายดี สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ยินดีเข้าสู่ช่องพ่อตู้นิจเมืองบึงกาฬคือเก่าเด้อ ที่มาสวนอ้อยสวนนี้บ่ได้มาโดนแล้ว เดี๋ยวสิเลาะลองเบิ่งว่ามันมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงจั่งใด เปลี่ยนแปลงหลายคือหก บ่ได้มาโดนแล้วคือกัน สวนลูกคำก็บ่ได้มา บ่ได้ไป ว่ายากเลาะขายน้ำอ้อย ตอนนี้มื้อนี้หยุด เซาเมื่อย เซาเมื่อยนั่นแหละ คือเก่าหั่นล่ะ <laughs> เข้าสวนอ้อย ขายน้ำอ้อยแล้วเข้าสวนอ้อย ไป ลองไปเบิ่งนำกัน ไป ลุยเลยบาดนี้ โอ้ หญ้าเขาปกคลุม นี่ก็บ่มีหน่อเกิดแล้วบัดนี้ บ่ได้มาเฮ็ดมันจักเทื่อ ตอนนี้เด้อ เอา ไปว่ากัน ค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้นั่นน่ะ ปลูกวันนี้โตวันนี้น่ะ ที่เฮาย้ายมาน่ะ เห็นบ่ ได้ผลเลยเนี่ย แบบบ่ทันได้แต่งเลย เราย้ายหลุม แบบว่าเรายกมาเลย ยกมาทั้งต้นทั้งไอ้นั่นเลยเนี่ย โอ้ นี่เลย ถ้าอันนั้นก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเราเด้อ ปลูกวันนี้โตวันนี้ ได้ผลเลย ได้ผลเกินคาด โอ้ย หน่อเกิดใหม่ หน่อเกิดใหม่บักอย่างงาม ว่าแถวนี้ แถวนี้เขายกมาเลย ยกมาทั้งกอ เกิดใหม่ได้เสย ไงทันหมู่ <laughs> ใหญ่ทันเพื่อนเลย ปลูกวันนี้โตวันนี้ เบิ่งเป็นหน่อมันแทงออกมา นี่เลย เดี๋ยวเบิ่งเด้อ แถวนี้ โอ้สองแถวสองแถว ส่วนนี้พอละเดือนใดวะ แต่ว่ามันกับบ่งามมาเลย มันรุ่นที่4รุ่นที่5แล้ว ประมาณ กุมภามีนาเมษาพอละไอ้ที่มาตัดเพิ่นแต่มาเลาะกาบบอกกัน ได้อยู่ได้อยู่ แต่พวกนี้เขาก็สิเอามาเอาเรื่อยๆเพราะว่ามันพอได้แล้ว แต่สำคัญตูดไม่หายนี่สิเฮ็ดจังได๋บัดนี้ ไปเอาจะไปสวนนั้นกันบัดนี้ ไป บัดนี้ ต่ออีกสวนหนึ่ง ออกจากสวนนี้แล้วไปอีก สวนหนึ่งอยู่พูดล่ะหมู่11บัด ตอนนี้ยังอยู่หมู่3อยู่ ต่อที่สวนหมู่11
อาชีพแล้วเป็นค่ายน้ำอ้อย มือนี้สิมากินก้อยห้อย มืออื่นมาสิไปเมืองงอย สิเมารถแล้วไปตัดเอาอ้อย แล้วเจ้าแม่นไผคือมาถามซอคอย กูนี่แหละแล้วแม่นพ่อบักจอย เมียกูละซื้อฟ้าบัวลอย ไปนะองูต้นข้าตายจอย ตกลงสิได้กินบ่ก้อยห้อยฟ้าไปแล้วเอาผักห้อมมาซอย ให้ก็เป็นประจำยังว่าหูไม่ติดห้องติดห้ำ
ได้แล้ว อุปกรณ์เครื่องบิน เหลือบ่เนี่ย
เดี๋ยวสิประทานไปให้ทันที
เอาเอียงไป ห้องท้องห้องท้อง
แม่ เอาใจ ได้แค่200
แล้วครับ รถขายมีดขายเลื่อยมาแล้วครับท่านอยากได้เลื่อยที่โกงคันธนูเลื่อยตัดต้นเลื่อยแต่งกิ่งเลื่อยลันดาตัดกิ่งไม้เลื่อยลันดาสำหรับงานก่อสร้างพร้อมสบายไม้ตัดหญ้าทุกชนิดเลื่อยจากแต่งแล้วใช้งานได้เลยครับมีดตกมีดตู้มีดใบเลื่อยพร้อมเสียมมีดตัดอ้อยพร้อมสินค้าอื่นๆอีกมากมายเชิญครับเชิญครับเชิญที่รถหน่วยบริการของเราได้เลยนะครับสินค้าทุกอย่าง
ได้อยู่วะ
รับรองคุณภาพ100%ขายมีดขายเลื่อยมาแล้วครับ
เป็นมี
และแล้วเฮาก็มาฮอดสวนจนได้มาฮอดสวนอีกสวนหนึ่งแล้วเด้อ
มื้อนี้เฮาก็สิตัดเอาซุมนี่ล่ะ ไปปั้นก่อน เพราะว่า นี่
อ้อยซุมนี้เมื่อก่อนมันสีน้ำสีคล้ำๆ จากเฮาใส่ ปรับปรุงหน้าดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ โรยปูนขาวใส่ปุ๋ยแล้วก็มันสิได้ผลบ่ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยว ติดตามด้วยกันได้ว่ามันสิเปลี่ยนสีได้บ่หรือมันสิได้ผลบ่จังใดหรือมันบ่ได้ผลเฮาก็สิหาทางอื่น แก้ไขต่อไป เพราะว่าอ้อยส่วนนี้มันมี3สี มีสีเขียวสีเหลือง แล้วก็สีคล้ำ เดี๋ยวลองเบิ่งมันสิแก้ได้ผลบ่ที่คลิปก่อนๆเหมือนเด้อที่ เฮ็ดให้เบิ่ง และคลิปนี้อ้อยมันก็แก่แล้ว มันก็พอๆกันแหละถ้ามันสีดำเนี่ย ถ้าน้ำมันจะคล้ำมันก็คล้ำ ไปตลอดเลย มัน เฮาก็ถามผู้เพิ่นฮู้ จากอาจารย์ YouTube อาจารย์ Google นี่แหละ เพิ่นว่าเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เด้อ ก็เลยลองเบิ่งเดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวสิ ติดตามชมไปนำกันว่ามันสิได้ผลหรือบ่ได้ผลบ่ นี่คือขาตั้งกล้องรุ่นพิเศษ รุ่นใหม่ล่าสุด <laughs> บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ เลยใส่แบบนี้เลย ติดตามไปนำกันพี่น้องเอ๋ย เอาแถวนี้ก่อน เพราะว่าไอ้ เลือกเอาขึ้นเดียวกัน จะได้เอาไปได้เอาไปก่อน ว่าเขาแต่งนอมันนำ เขาบ่หวังผลเอาปีนี้หลายไปเลยเพราะว่ามัน เขาจะเอามาเฮ็ด มันบ่เกิดแล้วคือซุ่มที่มันออกน้อยหลาย คือมันบ่มีอัง ปกคลุม มันเลยพอเกิดได้ ตัวนี้เกิดบ่ได้เลยตัวนี้ เกิดบ่ได้เลยเหรอ เอาค่อยหวังผลเอารอบต่อไป รอบต่อไปมันก็บ่ขึ้นคนไปแล้วล่ะ เพราะว่าเขาแต่งรัดแต่งให้มันเป็นตามดินนำ เพราะว่าเราทำเอง เราทำเองเขาพอหูอยู่ ว่ามัน ปัญหา มันก็เรียนรู้ไป นำเหมือนกับมันเนี่ยมันสอนเราเอง เพราะว่าปัญหาอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง เที่ยงเขาไปขายของอะ ที่ร้าน ไปตอนแรก ไปขายน้ำอ้อยก็บ่จักหยัง เพราะว่าเราบ่เคยมาบ่เคยขายบ่เคยเลาะอยู่แถวนี้เด้ บัดนี้พอเราได้ไป รู้จักคนไปนำ มันก็ หม่องนี้ไปพุ่นเด้อ มื้อนี้ไปพุ่นเด้อ อ้าว นี่แหละ มันก็เป็นการเรียนรู้ไปนำกัน อ้อยแบบถนอมหน่อ ค่อยๆเฮ็ดไป เพราะว่าโอกาสต่อไปถ้ามันคนอื่นมาเฮ็ดมันก็ ปุ๋ยเป็นหยังคือยังบ่ทันได้ ตัด ไปเลย แต่งไปนำเลย เฮาแต่งไปนำเลยสิ เอาทีเดียวจบเด้อ เอาจบใกล้เคียง เดี๋ยวมันยังบ่ขึ้นโคนไว ตัวไหนมันเป็นเอาก็ถอนออก นี่ หน่อนี่มันเกิดจังซี่ ถ้าปล่อยมันสิขึ้นเลย โอ้ เป็นคืบจากดิน แล้วมันก็ล้มง่ายแล้ว ตัวนี้ก็มันก็บ่ได้ดอก มันต้องตัดออกนะ ตัดแต่งไปด้วยเลย โอ้ย อย่าถืกหน่อมันเด้อ เสียดายหน่อบักใหญ่นี่ ถ้าไอ้นี่มัน โคนมันไอ้ เป็นแปนหนูกับไอ้มดนี่ก็บ่มีปานใด สำคัญมด โอ้ ตัวสำคัญมีมด ตอนแรกเข้าใจว่า ไอ้ที่ กบไปมันแฮ่งดี อันนี้กบบ่ดีเลย แสดงว่ากบแล้วบ่ดี เพราะว่ามันเกิดมดเกิดแมงมาใส่ มันเลย ต้นมันนี่ลำมันสิดำเลยล่ะ เขาเอิ้นว่าเป็นเพลี้ย มันค่อยดึงออกมา ว้าวเอาหน่อออกน้ำเลย โอ้ยได้ดิ บ่เป็นหยัง ว่าเจ้า เรียนไม่เอาคิดควรอยู่แล้ว นี่แถวนี่ สองแถวนี่แหละ เอาไปปั้นเบิ้งรูปบริการ ออกมาสีคำเลยน้ำ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวจะปั้นในเบิ้งเด้อพี่น้องมื้อนี้เขาอะ คำละตัดได้ซ้ำนี่ละก่อน เดี๋ยวตัดไปเรื่อยๆ ได้มัดหนึ่งได้สองมัดสามมัดสักวัน ได้เท่าไรก็สิเอากาว่ามืดพุ่นละยังสิมืดได้เมื่อมื้อนี้ โอ้ลำเหลืองงามขนาดเลยวะ มารอลุ้นน้ำรอลุ้นน้ำว่าจะเป็นจะได มาเบิ่งน้ำกัน โอ้ย ทางในพุ่นได้ก็อีกมัดหนึ่ง สามมัดสี่มัดเอา ได้เท่าได้เท่าไรก็เอาตามแห้งผู้เฒ่า <laughs> มืดจนได้ค่ำจนได้ <laughs> ค่ำจนได้ 1 2 3 4 5อยู่ข้างในอีกสามมัด เอ้า บอกตัวเองว่าสู้ๆ เอา เดี๋ยว คืน พรุ่งนี้มาใหม่อีก เพราะว่าเราจะไปขายอีกหลายงาน เอามากันนะกับชีวิตของตัวเองเลย มันจะบ่ดีขึ้นก็ไม่หู้ไปแล้วมันบ่ <laughs> แล้วอ้อยโอ้ มาวันนี้เหลืองามขนาดแล้ว เหลืองาม สวนบุญ ก็บ่ได้หรอกปีนี้ เดี๋ยวเรารอ หน่อต่อไปเพราะว่า ครั้งที่แล้วบ่มีผู้ใดเฮ็ด มันเลยบ่งาม เอาก็มาปรับปรุงเอา ถ้าแม่นเจ้าของสวน เขาเจ้าบ่ว่าไหนก็ เขาเจ้าบ่มีแนวเฮ็ดคือเขาเจ้าบ่ได้สร้างเรือนสร้างหยังก็ เอาใครว่ากัน ถ้าเขาเจ้าสร้างเขาก็บ่เสียใจ เพราะว่ามันบ่ แม่นดินเฮา ขอบคุณเด้อเจ้าของ สวน เจ้าของสวน สวนนี้คือแม่ครูสุภจิต เจ้าของรีสอร์ท แฮปปี้รีสอร์ท ที่พักสะดวก ปลอดภัยไร้กังวล สะดวกสะอาด สะดวกสบาย ผู้ใดแวะไปผ่านมา หรือแวะมาเที่ยวแถวบึงกาฬ บ่มีที่พักนี่ไปเที่ยวหินสามวาฬ ตอนนี้เป็นฤดูไฮซีซั่น มันจะมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่ใกล้บ้านเฮา แล้วก็หินสามวาฬนี่แหละ จุดชมวิวหินสามวาฬนี่แหละ สุดยอด ปลายฝนต้นหนาวนี่ คักขนาด ว่าคนมาเบิ่งหลายตอนหมอกกำลังมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยนะ หินสามวาฬนี่ โอ้ สุดยอด เรามาพักได้ ติดต่อได้ ตามเบอร์โทรเด้อ พี่น้องเอ้ย ใหญ่อยู่สหรัฐ อยู่เพื่อนบ้านเฮาก็มาได้ ราคาถูก บ่มีการชาร์จ เจ้าของเพิ่นใจดี ขอบคุณหลายๆ ครับ อ้าว ก็เหลืออีกอยู่ข้างในนู่น สามมัด เอ้ย ค่ำแล้วยังมา ไปสองสวนมื้อนี่ มืดคาสวนเลย โอ้ เอาละ มันมืดเท่าใดมันแฮงอัน มันไปหน้าเนาะ เฮ็ดเวียกมันบ่แดดบ่ฮ้อนนะ เลยมืดคาสวนหลายเทื่อแล้ว ไป เมือบ้านเฮาบัดนี้ เดี๋ยวมันเห่าอีหยังนะ เจ้าก็ได้ มืดเลย มืดเลย ไป กลับบ้านกันเฮา บ่เป็นหยัง ชุดได้ค่ะ หมาเลยเข้าเอียงเลย ไป ตาม ไป ไปอยู่ เยอะ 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 ออกไฟแดงดีกว่าเนาะ ไปไฟแดงกัน นี่ เอา ไปเลยพี่จอด เอา ว่ามันเฮาแล้วบ่แม่นบ่ ไป ไป พอยังเจ้า พอแล้วค่อยสิได้ไป คนบ่ ไป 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 ไปแล้ว ร้านมีพิกเกอร์อีก ก็นอน บ่อยู่ โอ้ ถึงยัง เดี๋ยว เด้อ ไปจอด ตีไฟเลี้ยวไป บัดนี้เฮาก็ฮอดบ้านแล้ว อ้อยจะมีแล้ว เราจะมาเทสลองดูว่ามันจะได้ผลไหม มันจะได้ผลไหม ที่เฮาไปเฮ็ดไว้ เฮาไว้ใส่ปูนขาวกับ ปุ๋ย 00 อิหยังเออ 00 อิหยังเออ
0060
เออ 0060 นี่ อันนี้สวนเราเอง งามบ่ สี
งาม งาม
สีนี่
การใช้ได้คันสีนี่
นี่มักนะสีนี่ แต่บ่ออกสีดำนี่ โอ้ย ผู้ขายก็ใจออกนำ นี่เด้ นี่เด้ ซุมนี่ เนี่ย เอาถามว่าร้านยางอันนี้อยู่ไส อ่ะ ลองปั่น เทส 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 ว่ามันจะได้ อ๋อ เพราะว่า เอาซื้ออย่างนั้นมันจะซื้อมันเชื่อ เอา เดี๋ยวมาเรียนลองเบิ่งว่า ได้บ่ งามไหม สวยไหม ลองดู ลองดู แต่ตอนนี้ออกมาก็สีสวย โอ้ สีงาม งามอยู่ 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 เดี๋ยวลองเบิ่ง ลองเบิ่งสักพัก สวยอยู่ สีออกมาก็สวยแต่รอดูสักพัก แต่ตัวนี้ สวน ของเราเอง สวนนี้ สีสวย สีสวย สีงาม ตัวนี้ก็ลองเบิ่ง แต่ว่าถ้าใช้ได้คือ เยี่ยม สูตรนี้ได้ผล แผนกขูด แผนกเหลา <laughs> โอ้ ไทบ้านไหนเนาะพี่น้อง มากินข้าวอยู่นี่เนาะ
อันนี้ตัวใหญ่อยู่สองสามตัวนี่นะ ได้ขายไปเยอะ
1 ชั่วโมงผ่านไป มันก็ได้อยู่ มันบ่ออกสีคล้ำ มันออกสีเหลือง มันออกสีเหลืองก็แสดงว่าสูตรนี้ได้ผล ก็คือ ตัวนี้คนละสวน ตัวนี้สีงาม น้ำสวย รสหวาน ทานอร่อย <laughs> ตัวนี้สีมันได้อยู่เนี่ย ดีกว่าเก่าหลาย ดีกว่าหลายเติบแม่นบ่
ขูดมันบ่นี่
ฮะ
ขูดข้างล่าง
ตัวนี้คือไอ้ที่เฮาไปเฮ็ดอันนี้ เฮาเอาปุ๋ย เอาไอ้นั่นน่ะ ปรับปรุงดินใหม่นะ ก็เบิ่งเด้อ ไอ้คลิปก่อนๆ ที่เฮาไอ้เฮ็ดไว้น่ะ ว่าแสดงว่าได้ผลเกือบ 80 เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าได้ผลเกือบ 80-90 เปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าอยากรู้จักจั่งใดก็เข้าไปเบิ่งในคลิปก่อนๆ เด้อ ที่พ่อตู้นิจเฮ็ดไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้พ่อตู้นิจเมืองบึงกาฬเด้อ ขอบคุณครับ